เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับช่วง ครัวน่ารำคาญแล้วกันเราขอเปลี่ยนชื่อรายการนะครับก็วันนี้ครับเราอยู่กับเชฟบูม ที่เป็นเชฟเพื่อสุขภาพแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เป็นเชฟบวมเลย
ไม่ใช่ละ
<laughs> ไม่ใช่เป็นเชฟบวมครัวขยะแล้วแล้วก็อันนี้คือ พรานอ๋อนะครับ
เห็นกล้ามไหม
อันนี้
นี่ดูกล้าม
เด้งนมเลยเด้งนมเลย
เด้ง
<laughs> อยากไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ดิ
โอเคครับวันนี้ครับคุณผู้ชมเรามีเมนูนี้ เรามีเมนูพิเศษโดยที่
มึงไปฆ่ามาในคูบอล
ช่วงนี้ <laughs> ไปฟัดเลยใช่ไหมคือเห็นมันลอยหัวอยู่
เอาพูดจริงอ่ะ
พูดจริง
เอาไปกับพ่อเลยนะ
นี่ไงเดินไปแล้วเห็นตัวอะไรมันตะคุ่มตะคุ่มไง
จะไปจับปลากันนะตอนนั้นน่ะ
ก็เลยโดดลงไปเลย
ก็เอาไม้เสียบหัวมันก่อน
ไม้เสียบหัวแล้วไงต่อ
ตอนแรกเหลาไม้ข้างๆกันเหลาไม้มะขามอ่ะก็ปลาเสียบ
คือมันลอยอยู่นิ่งๆให้รอเหลาไม้เสร็จเลย
ก็มันนอนหน้าปากผึ่งแสงไง เสียบปลาเข้าไปในปากก็เลย ปากหุบเลย ช่างมันเถอะเจม
<laughs> โอเคเรื่องที่แล้วนี่เราไม่นับนะครับก็วันนี้ครับเราไปสั่งจระเข้มาจากฟาร์มนะบูมนะก็คือมันเป็นช่วงที่แบบหมูราคามันขึ้นไปกิโลละ250 บาทแถวนี้นะครับกิโลละ250 บาทนะแทบจะเท่าแซลมอนอยู่แล้วก็อันนี้มันจะเป็นจระเข้มาจากฟาร์มนะครับตัวประมาณ10กว่ากิโลตกกิโลละ80 บาทแต่ถ้ารวมค่าส่งเนี่ยมันจะตกกิโลละประมาณ90 บาท นะรวมตัวเนี่ยประมาณ 1,200 นะครับหลายกิโลมากก็จะได้มาทั้งตัวแบบนี้นะครับก็ เขามีคำบอกกล่าวมานานมาก
ว่า
ว่า เอ้ยเคยกินจระเข้เปล่าเฮ้ยไม่เคยกินมาเพื่อนรสชาติเป็นไงวะ
มันไก่
รสชาติเหมือนไก่ <laughs> เหมือนกระป๋อมอ่ะเอ้ยเคยกินกบเปล่าเอ้ยเคยกินกบเปล่ากบรสชาติเป็นไงวะ
มันไก่
เหมือนไก่ <laughs> ก็ผมก็เลยสงสัยนะว่าเชี่ยอะไรทำไมมันจะเหมือนไก่เลยนักหนานะครับก็วันนี้ครับ จระเข้ตัวนี้นะครับจะมา เป็นอาหารให้กับพวกเรานั่นเองโดยที่วันนี้เราจะทำเป็นเมนูอะไรครับเชฟ
บาร์บีคิวไหม
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวกับผัดเผ็ด
ใช่ใช่เรามีเครื่องบาร์บีคิวอยู่
บาร์บีคิวใช่ไหมพ่อ
ใช่
จัดไปวันนี้บาร์บีคิวอย่างเดียว นะแล้วก็เราจะใช้เป็นบาร์บีคิวเนื้อจระเข้
เอาส่วนไหน
ส่วน
ลูกกระตามันไหม
<laughs>
กูสยองขวัญจังเลยนะ
เออจริงไอ้นี่คือแบบมึงไม่คิดจะเอาแบบปิดตามาให้กูหน่อยอะคือมันมาตอนมันมานะมันมาในลังโฟมคุณผู้ชมมันจะมาในลังนั้นนะแล้วก็เปิดมาก็คือไอ้เหี้ย <laughs> กำลังนอนอยู่
เปิดมาแม่งลืมตาอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยแม่ฆ่ากูไอ้เหี้ยนี่
นี่ไงเห็นไหมเนี่ย
ฮะ อันนี้คืออะไรพ่อ
ดูลายมือมันไงชะตาขาดเนี่ยโดนประหาร
อ๋อเหรอ <laughs> ดูลายมือจระเข้เฮ้ยเขาบอกว่าขาจระเข้เนี่ย เอาไปตุ๋นอร่อยมาก เขาบอกมาอย่างนี้นะ
ไอ้เนี่ยนะ
ไอ้ต้นตีน
กูไม่กินคนหนึ่งแล้วล่ะ กูไม่กินคนหนึ่งละ
<laughs> ตีนด้วยเหมือนตัวเหี้ยเลยมึงเคยเห็นตัวเหี้ยเลยมันวิ่งผ่านคูน้ำ
เคยดิไอ้เหี้ยกูแม่งเคยไปอุ้มที่บ้านแฟนด้วยแบบเอามันออกไป
<laughs> เหี้ยก็สำหรับจระเข้นะอธิบายกันก่อนเลยนะครับจระเข้นะครับจะมีส่วนที่สำคัญที่สุดในเรื่องของเนื้อนะก็คือส่วนที่แพงที่สุดคือส่วนหางใช่ไหมบูม
บ้องตันนะ
นะเขาจะเรียกว่าบ้องตันนะครับก็คือตั้งแต่หางลงไปจากตรงนี้ลงไปยาวๆเนี่ยคือมันจะมีเนื้อที่ค่อนข้างมีคุณภาพที่สุดของตัวจระเข้มันนะครับทั้งตัวก็จะมีส่วนหางเนี่ยอร่อยนะครับแล้วก็ส่วนหางจะมีกระดูกน้อยนะครับแล้วก็เนื้อปริมาณมันจะเยอะส่วนขาเนี่ยแล้วก็ลำตัวเนี่ยเขาบอกว่าขาเอาไปตุ๋นได้นะครับเป็นน้ำซุป
อืม
อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ลำตัวเนี่ยเอาไปทำเป็นพวกแบบย่างเป็นซี่โครงย่างอะไรอย่างนี้ได้นะครับ
แล้วถ้าเขาขายตรงนี้เฉพาะส่วนตรงเนี้ยบ้องตันเนี่ยมันราคามันจะแพงกว่าไหม
เขาบอกว่าแพงกว่านะเพราะถ้าซื้อแบบแยก คือถ้าไปซื้อที่ตลาดแล้วแยกช่วงเนี้ย
แยก
ส่วนหางจะแพงที่สุด
อืม
แล้วก็แต่ถ้าเราสั่งมาทั้งตัวแบบเนี้ยคือเราแบบต้องจัดการมันเองไง
ถูกต้องมันก็เลยต้อง
มันก็เลยต้องถูกกว่านะครับเพราะว่ามันมีกรรมวิธีในการหั่นนั่นเองนะครับเอาละวันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ในส่วนอะไรดี
นี่แหละที่อร่อยที่สุดเนี่ย
ใช่ไหมหาง
จัดเลยอะตรงเนี้ย
ใช่ เราลองจัดมันออกมาเลย เราจะผ่ามันมีดมีแค่นี้ <laughs> และนี่คือไปยิงกันมาใช่ไหม
ไม่ตายไงซ้ำ
นี่ คือน้องๆอาจจะงงนะฮะคือต่างประเทศนะเวลาที่เขาฆ่าจระเข้ที่อย่างอเมริกาจระเข้ระบาด
ใช่
นะครับแบบคุณผู้ชมจะเห็นพวกคลิปที่สนามกอล์ฟที่มันออกมาเดินเล่นตามถนนนู่นนี่นั่นเขาอเมริกาเขาถือปืนถูกกฎหมายใช่ไหมเขายิงหัวทิ้งเลยนะครับแล้วก็เอามาทำอาหารนะครับก็แล้วแต่ที่ละกันเขาเรียกว่าจรรยาบรรณแต่ละคนแต่ละพื้นที่ต่างกันนะครับอย่างจระเข้อเมริกานี่ตัว
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
2-3 เมตรนะครับตัวใหญ่มาก
ไม่เคยแล่เลยว่ะ
นะ ว่าแต่ทำไงอะ
ไม่เคยแล่คงต้องนะพ่อนะคงต้องเฉือนนี่แล้วก็เลาะกระดูกมันนะ
นี่ไงเราเฉือนนี่แล้วก็เลาะไปเลย เออ
ต้องเลาะกระดูกออก
เลาะเอาเนื้อออกจากกระดูกอะ
เนี่ย
โอเค
ไล่ตั้งแต่ตรงนี้เลยไหม
อ่ะ
ลองดูนะอันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมบูมไม่เคยทำเลยใช่ไหม
ไม่เคยทำ
มีด
มันจะมีโอกาสบ่อยๆแล้วว่าที่จะเอาจระเข้มาชำแหละที่บ้าน
กูก็ไม่รู้ปกติคนเราก็ต้องซื้อมาเป็นส่วนถูกไหม
อืม
พ่อเคยทานไหมครับ
เคยแต่ไม่เคยทำนะ
ไม่เคยทำเอง
ส่วนมากจะซื้อที่ร้านก็จะมีอ่ะ
ใช่ช่วงนี้แบบตลาดพวกตาม ชลบุรีอย่างนี้นะครับหรือว่าตามต่างจังหวัดเริ่มเอาจระเข้มาเป็นนะจระเข้ปิ้งนมสดนะแล้วก็ขายนะผมเห็นอยู่ไม้ไม่กี่บาทตอนแรกผมก็ตลกนะครับเฮ้ยทำไมมึงขายถูกจังแต่ว่า
เนี่ยออกมาสวยอยู่นั่นเนี่ย
เพราะว่าพอมันแล่มาอย่างนี้มันเหมือนเนื้อไก่นะ
เนี่ยเหมือนมากเลยเหมือนเนื้อไก่
ใช่ไหมเหมือนเนื้อไก่เลยนะคุณผู้ชมดูดิ
เนื้อไก่มันจะเป็นเส้นๆใช่ไหม
ใช่
นี่อันนี้เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนกันเลย
นี่นะฮะก็เขาก็เลยบอกว่าเนื้อจระเข้เหมือนเนื้อไก่ใช่ไหมครับก็วันนี้ก็เลยแบบเอามาทดสอบนะฮะพอวางนี้มันเหมือนเนื้อปลาเลยนะแต่กลิ่นเหมือนเนื้อหมูนะ น้องๆใครที่ไม่เคยได้กลิ่นเนื้อจระเข้นะครับกลิ่นเหมือนเนื้อหมูสดนะครับใครที่แบบเฮ้ยเนื้อหมูสดเป็นไงลองไปดมเนื้อหมูดูนะที่แช่ในตู้เย็นนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมก็เลยสงสัยว่าสรุปไอ้เหี้ยจระเข้แม่ง <laughs> แม่งรสชาติเป็นยังไงกันแน่เพราะผมไม่เคยกินเลยนะครับทั้งชีวิตดูพี่บูมอ๋อนี่คือกระดูกแล้วใช่ไหม
เนี่ยกระดูกมันแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
มันจะได้ตรงนี้อีกหน่อยนึง
ก็แล่ๆเอาแล้วกันนะให้มันติดกระดูกที่สุดอะ
โอเคตายยังไง
เราลืมตายอยู่
ตายเหรอ
บอกเอาไปเลยให้วะ
แล้วตรงนี้คือเขาไม่ใช้เหรอคือแบบ โอ้ เยอะแยะไปหมดนี่ ซากอารยธรรมที่มันมานะครับคุณผู้ชมครับก็จะมี ข้างล่างตรงนี้นะครับมันจะหายไปนะครับผมไม่รู้ว่าหายไปไหนแต่ว่าถ้าในความคิดผมนะ ผมว่าเขาน่าจะตัดหนังออกไปเว้ยเพราะว่าเนื้อจระเข้ที่มันถูกกว่าเนื้อหมูเนี่ยเป็นเพราะว่าไอ้ส่วนที่มันแพงเนี่ยไอ้พวกหนังจระเข้ที่เขาเอาไปทำแบรนด์กระเป๋าเนี่ยมันขายหมดแล้วคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นกำไรจากฟาร์มจระเข้เนี่ยมันไม่ได้มาจากเนื้อเว้ยมันมาจากหนังนะครับที่เขาเอาไปทำพวกกระเป๋าแบรนด์เนมใช่ไหมบูมพวกรองเท้าเข็มขัด นะเราก็จะมีอีกอันนึงก็คือเนื้องูนะครับที่แบบเอากระเป๋าหนังงูที่มันแพงนะครับมี2ธุรกิจเนี่ยที่ผมเห็นหลักๆนะที่แบบเลี้ยงเพื่อขายหนังนะ น้องๆอาจจะไม่เคยเห็นฟาร์มงูเพื่อทำกระเป๋าหนังใช่ไหมดู
นี่ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยเนี่ย
กินได้เลยไหมซาซิมิไหม ไอ้แต่เห็นน้ำที่มันลอยอยู่ โสโครกเหลือเกิน นะครับอย่ากินนะครับอะไรพวกนี้อย่าไปกินซาซิมินะครับคุณผู้ชมครับบูมระวังนะโอเค
สวย
ผมว่าวันนี้ประมาณนี้น่าจะพอแล้วมั้ง
พอละ
นะฮะก็
ที่เหลือเก็บไว้ผัดเป็ดนะแล้วก็ทำแดดเดียว
ทำจระเข้แดดเดียว มึงจะเอาอย่างนี้ไปห้อยไว้หน้าบ้านเลย
มันก็บ้าอะไร ก็แล่แล้วก็ไปตากกันดิ
อะไรไม่ใช่ห้อยไว้หน้าบ้านเหมือนตุ๊กแก ไอ้เหี้ยที่ทำความผิด นะส่วนตรงหางนะครับจริงๆคือมันตัดออกไปได้แบบต้องใช้อีโต้สับๆหน่อยนะแต่ว่าอันนี้คือ
มันเป็นน้ำแข็ง
มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะครับก็เลยไม่สามารถให้เชฟตัดได้แล้วก็โต๊ะมันค่อนข้างแข็งแรงเหลือเกินนะคุณผู้ชมดูหั่นปั๊บนี่แม่งโยกกันทั้งโต๊ะเลย แข็งแรงชิบหายเลยโต๊ะนะครับแล้วก็วันนี้ มีในส่วนของเครื่องเทศนี่นะครับก็เป็นเครื่องเทศ สามัญประจำบ้านนะครับที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะต้องเกลียดไอ้เคี้ยนี้เว้ยไอ้เคี้ยมะเขือเทศเนี่ยแม่งมีแต่เด็กๆเกลียดแม่ผมไม่กินมะเขือเทศนะครับส่วนนี้เป็นพริกหยวกนะครับแล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ยพริกหยวกเหมือนกันสับปะรดไม่มี
พริกหวานไหม
อ๋อนี่คือพริกหวาน
ใช่
แล้วพริกหยวกอ่ะคืออันนี้
สับปะรดฝนตกน่าจะไม่ขายไปแล้ว
นี่คือซอสมะเขือเทศน้ำจิ้มปิ้งย่างแล้วนี่คือขวดบ้าอะไรก็ไม่รู้นะนี่คืออะไรพริกหม่าล่าฮะ
ไอ้นี่ส่วนรูตูดมันเหรอ
นี่รู้ตูดเลยไหนดู
Oh no
โอ้ Give me that shit Hey บูเอาไปไหม ถืออย่างเงี้ยบูม S S
จริงๆแล้วสมองมันอยู่ตรงไหนจระเข้เนี่ย
กำลังพูดเรื่องรูตูดอยู่พ่อมาสมองได้ยังไงเนี่ย เอาล่ะระหว่างที่เชฟบูมกำลัง หั่นเนื้อจระเข้โง่ๆนี่ส่วนหางนี่ วู้ฮู้ จุกรู วู้ฮู้
หมดแล้วแหละ
มันขยับทั้งตัวแต่ว่าตรงนี้มันเหมือนขากบเลยบูม
นะ
เหมือนไหม
เหมือน
เออ
กบยักษ์
กบก็เหมือนไก่
เออน่ากินนะ
แสดงว่าจระเข้ก็เหมือนไก่คล้ายๆกบ
น่ากินนะมันมีเอ็นด้วยนะ
เอ็นร้อยกบ
เออ
เออจระเข้อาจจะพัฒนามาจากกบก็ได้ใครจะไปรู้
พ่อเอาส่วนนี้จากส่วนนะผมขอลองชิมไหม
จริงเหรอจะเอาตรงนั้นเหรอ
เออ
เขาบอกว่าเอาไปต้มน้ำซุปนะเป็นเอ็นตุ๋นอะไรเงี้ย
เหรอ
เออเนี่ยก็ดูดิเห็นป่ะเนื้อมันเป็นเนื้อเอ็นเห็นไหม
โอ้พ่อส่วนที่ขอ
เนี่ย มันเป็นเนื้อเอ็นนะเห็นป่ะ
อ๋อทั้งชิ้นเลยเปล่า
เนี่ยมันเหนียวไตห่าผมว่า
<laughs> เออ นี่ไงผมก็เลยบอกว่าไอ้ส่วนขาเนี่ยเขาเอาไปตุ๋นน้ำซุปเว้ยผมที่รู้เพราะอะไรทำแอคเซียนเพราะว่าไป search Google มานะฮะผมก็เลยรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ อันนี้คือเนื้อซี่โครงนะครับคุณผู้ชมครับซี่โครงของมันเนี่ย ตรงนี้ละคุณผู้ชมเห็นไหมอันนี้คือกระดูกใช่ไหมพ่อ
ใช่กระดูก
เนี่ยกระดูกนะครับมันจะเป็นเงื้อเงื้อเงื้อออกมาข้างๆ2อันนะครับคล้ายๆกับแรกเนื้อวัวเนื้อหมูหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่ากระดูกมันดูอ่อนกว่านะพ่อนะใช่ไหม
อ่อนนะเนี่ย
กระดูกมันเป็นกระดูกอ่อนนะครับไปตรงซี่โครงนะคุณผู้ชมเห็นไหม
เป็นซี่เล็กๆเนี่ยเห็นไหมเป็นซี่เล็กๆเล็ก
แต่ว่าคือมันเอาเนื้อออกมายากมากนะครับเขาก็เลยนิยมเอาส่วนเนี้ยไปเขาเรียกว่าต้มซุปนะเป็นพวกตุ๋นยาจีนอย่างเงี้ยพ่อนะเครื่องแบบพวก ใส่โป๊ยกั๊กไอ้โกจิเบอร์รี่เล็กๆอ่ะ
ๆใช่
นะครับแล้วก็ใส่พวกเยื่อไผ่นะครับเขาก็เลยเป็นซุปจระเข้นั่นเองนะครับจริงๆคือมัน make sense มากเลยนะถ้าใคร ทำร้านกับข้าวนะครับผมอยากแนะนำเลยนะว่าไอ้เนื้อจระเข้เนี่ยแม่งควรเอาไปขายเว้ยแล้วก็อัพราคา <laughs> นะครับเพราะมันแปลกแล้วคนมันก็คงอยากจะลองนะครับอะไรประมาณนี้ในร้านอาหารนี่มันเป็นร้านใหญ่ๆหน่อยนะครับก็เป็นอะไรที่ make sense นะครับนี่คือเนื้อซี่โครงนะคุณผู้ชมจะเห็นเป็นเนื้อแบบเนื้อกระดูกอ่อน
กระดูกมันเหมือนก้างปลา
มันคล้ายๆนะพ่อ
อ่า
สัดส่วนมันออกคล้ายๆก้างปลาแต่ว่ามันตุ๋นแล้วมันคงแบบเคี้ยวกรุบๆเหมือนเนื้อไก่อะไอเอ็นข้อไก่อะนะครับก็เลยตรงนี้เขาก็เลยแบบไม่ค่อยนิยมขายกันเขาก็เลยขายแต่ตรงเนี้ยเพราะว่ามันสไลด์ไปได้เรื่อยๆเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมบ้องตันของมันนะครับส่วนหางนะครับแล้วก็ส่วนขาเดี๋ยวก็ขายเอาไปตุ๋นน้ำซุป
มาล่าหมดเลย
นะครับเพราะว่าขาเนี่ยมันจะมี มันเยอะเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเอ็นมันตรงนี้ใช่ไหมที่มันใช้กระดึบกระดึบกระดึบของมันนะครับมันก็เลยขาหลังก็เลยแข็งแรงมากนะครับส่วนหัวเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เชี่ยอะไรเลยนะครับแล้วก็เอาไปทำหนังก็ไม่ได้คุณผู้ชมเห็นไหมมันก็เลยแถมให้มานะครับเอาไปบูชายันอย่างเดียว <laughs> คำสาปดู มึงฆ่ากูทำไม เอาละทีนี้เราจะทำการเสียบบาร์บีคิวกันนะครับ หลักการเสียบบาร์บีคิวนี่พ่อเคยทำขายใช่ไหม
ไม่เคยเคยแต่เสียบลูกชิ้น
เออเสียบลูกชิ้น แล้วบูมเคยทำบาร์บีคิวไหม
ไม่เคยตอบ
ซื้อกินได้อย่างเดียวอะไรวันนี้เราจะทำกันเอง
โอ้โหยี่เหนียวชิบหายเลยขนาดเสียบมาเนี่ย
<laughs> เสียแล้วมันจะยืดเลย
กูสภาพว่าติดคอชัวร์
อันนี้คือขาใช่ไหม
ใช่
โอเคขานะครับกูไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงไม่ให้ต้มน้ำซุปนะครับส่วนเนื้อนี่เนื้อหางจะอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ก็พอจะพยายามเสียบแล้วหมุนๆอยู่ คือมันเหนียวไหมพ่อ
มันมีเหมือนกระดูกแข็งๆเล็กๆอ่ะ
กระดูกเหรอ
มันไม่ใช่กระดูกมันเหมือนอะไรแข็งๆอ่ะเนี่ยแบบเนี้ยมันจะแข็งนะตรงเนี้ย
เหมือนเอ็น อ๋อเหรอ
เออแข็งน่าจะเป็นมันหรือเปล่า
เออ มันเหนียวจัดเลยนะครับคุณผู้ชม
เออเป็นมันเนี่ยมันคือมัน
ใช่ไหมมันหางจระเข้
แผ่นมันโอ้แผ่นมันเหนียวนะ
เออไม่เหมือนเนื้อหมูนะเนื้อหมูนี่แหลกเหลวก็เลยแบบแปลกใจว่าทำไมพ่อเสียบยากนะครับก็
เนี่ยเห็นไหมหนามากเลย
อันนี้คือเอาไปเหมาะสำหรับการไปวางอยู่บนเตาปิ้งย่าง <laughs> ไอเนื้อย่างเอาไว้ถูเตาก่อนที่จะเริ่มต้นนะครับ เออ
เพราะว่าร้านหมูกระทะมันต้องมีบ้างแหละเอามันอันนี้ไป
ใช่ไหม อันนี้อะไร
ไปละ
หมาล่า
ทดสอบก่อนละ
เฮ้ยไหนบอกจะทำบาร์บีคิวใช่เหรอ
นะ เอาก็บาร์บีคิวหมาล่าไงเจม
เอาบาร์บีคิวอ๋อแล้วจะทาซอสไหม หรือว่าทาแค่หมาล่าเลย
เขาเรียกว่ารับรสเนื้อจระเข้อย่างเต็มที่
โอ้
ไปละ
ออกมาแบบนี้เลยเนี่ย
อันนี้
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
โอ้อันนี้ลองเยอะไม่ทาซอสเลยเหรอพ่อ
นี่ไง เราก็ต้องเอาอันนี้ทา
นี่อะไรอะซอสมะเขือ นั่นซอสอะไรอะ
อันนี้ไงไอ้บาร์บีคิวไง
อ๋อซอสบาร์บีคิวเซเว่นใช่ปะ โหนี่เตรียมมากระทั่งที่ปัดที่แปรงเลยนะฮะ วันนี้มีครบจริง
อันนี้เลยว่าทาทับลงไปเลยให้รสชาติ
ๆหมาล่านะ
เออนั่นแหละหมาล่าบาร์บีคิวหมาล่าไง
บาร์บีคิวหมาล่าคุณผู้ชมดูครับ
โดนพริกออกเปล่า
ไม่เป็นไรดิ
เฮ้ยกลิ่นมันเริ่มออกว่ะ <laughs> อันนี้คือ
อันนี้ขี้เกียจ
อันนี้ขี้เกียจ
ลองดูเลยเดี๋ยวมันก็เหมือนกันนั่นแหละแหม
เออ
กินเป็นเวอร์ชั่น ชิ้นใหญ่ๆด้วยบ้างอะ
มันหั่นออกมาแล้วมันเหมือนเนื้อปลาเลยคุณสารภาพใช่ไหมไอ้ส่วนหางเนี่ยไอ้ส่วนโค้งมันเหมือนเนื้อปลาดอลลี่เลยนะโง่ๆน่ถูๆไถๆ
เดี๋ยวต้องรอพริกมันก่อนใช่ป่ะเนี่ย พอกลับด้านแล้วค่อยทาอีกดูมันเหมือนมันจะสุกเร็วนะ
ร้อนไหมเนี่ยร้อน
เรา เนี่ยทำผัดเผ็ดนี่เสร็จนานแล้วนะ
<laughs> อะไรนะ
ถ้าทำผัดเผ็ดเสร็จนานแล้วนะ
เอาเลย
วันหน้าทำผัดเผ็ดให้กิน
ผัดเผ็ดจระเข้เนี่ยนะ
ผัดเผ็ดนี่แหละใส่พวกไอ้นั่นนะมะเขือใส่สตอลูกตอ
แล้วตอนอยู่ใต้นี่บูมแบบบูมเคยกินพวกเมนูจระเข้ไหม
ไม่ก็มีคนเคยทำนะเขาก็ทำผัดเผ็ดมาแต่กินไปก็ไม่รู้หรอกเป็นจระเข้แต่เขาบอกเนื้อจระเข้เออพอมันได้กินแต่มันได้แต่พวกผัดเผ็ดอะ
จริงไหม คือชีวิตเนี่ยพี่ไม่เคยกินเลยนะจากใจพี่เคยกินแค่เนื้อกบ
เหรอ
นะครับเนื้อกบโง่ๆกบใหญ่นะครับเนื้อจระเข้นี่สมัยก่อนไม่บูมไง ว่าใครมันจะสั่งใช่ไหมก่อนที่มีโลกออนไลน์ใช่ป่ะใครมันจะรู้เนื้อจระเข้ขายที่ไหนถูกไหมนะครับมันก็ต้องแบบไปหามาแต่ว่าปัจจุบันนะครับจระฟาร์มจระเข้เขาเอาออกมาขายเองเลยไงมันก็เลยได้ราคาถูกนะครับแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมไปซื้อที่ตลาดนัดหรือว่าตามพวกแบบพ่อค้าแบบไปรับมาจากฟาร์มแล้วมาขายเป็นคนกลางก็ราคาก็จะเถื่อนหน่อยนะครับนี่หมาล่าพี่บูมมันเริ่มแล้ว เริ่มมีกลิ่น เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นน้ำข้างล่างไหมมันปุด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 แล้ว
น่าจะเหนียวมากเลยเนาะ
นี่มันชิ้นนี่มันเอ็นเนี่ย
ใช่กูจัดให้เผื่อจะอร่อยไง เผื่อจะนุ่มดูบ้าง
กูว่าเหนียว
เออ
กูว่าเหนียวแบบหนีดฟันเลย
เหนียวกูว่าเสร็จแมวแล้ว
บูมครับ พี่ว่าต้องมีคนถามแน่ๆเลย
ว่า
ว่าแบบพี่เจมส์ทำไมพี่บูมเขาไม่เอาจระเข้ทั้งตัวมาทำเป็นจระเข้บาร์บีคิวทั้งตัวจระเข้หันเนี่ย
ถ้ามึงไม่ตัดคลิปไปประมาณ10 ชั่วโมง
ใช่ไหมเพราะว่า หลักการทำบาร์บีคิวทั้งตัวคืออะไร
ก็
ไฟอ่อน
ใช้ slow cook ค่อยๆให้ความร้อนมันทำให้มันสุกไปเรื่อยๆแล้วค่อยดูแลมันไปเรื่อยๆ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 ใช่
ก็คือต้องมีคนนั่งเฝ้าใช่ไหม แล้วหมูหันเหมือนหมูหันเงี้ยต้องมีคนมาเปิดดูตลอดใช่ปะ
ก็มันก็ต้องมีคนเช็คกันแหละ มันก็ต้องมีคนเช็คตลอดไหม
ก็คือ 10 ชั่วโมงกว่าจะได้แดก
เออ เพื่อนรอกินก็ตายห่าไปแล้ว
นะฮะ <laughs> เพื่อนไปสั่งกับข้าวตามสั่งอะไรเงี้ยแล้วยินเด็กแว้นหาพ่อมึง
นี่ก็เมนูฆ่าเพื่อนเนี่ย
<laughs> อันนี้ก็ฆ่าเพื่อนเหมือนกัน
ก็บอกแล้วว่าผัดเผ็ดเสร็จไปนานแล้ว
เพื่อนนั่งดม เพื่อนนั่งดมอยู่
กว่าจะได้แต่ละไม้
เฮ้ยมึงดูเชี่ยวชาญอย่างไรบูม อันนี้มึงดูเชี่ยวชาญมากเลย
สนามแรก
คือใจก็อยากจะลองกิน แบบเน้นๆดูใช่ไหม ถามจริง
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วบาร์บีคิว
ไม่เอาแล้วบาร์บีคิว
เสียบเหมือนหมูปิ้งนี่แหละ
ดู
ดูน่าอร่อยกว่าด้วยเนี่ย
เฮ้ยมันดูอร่อยนะ
นี่นี่
มันเหมือนไอ้พวกหม่าล่าที่ขายเอาตามแก๊ปฟู้ดอะแล้วก็ขายเอาตามข้างถนนน่ะแต่ว่าแค่เปลี่ยนเนื้อหมูเนื้อไก่เป็นเนื้อจระเข้เว้ย make sense นะครับเป็นอะไรที่แปลก เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ ไม้นี้นะที่เป็นของบูมนะครับแล้วก็ไล่มาตรงนี้นะครับมันช้านิดนึง จริงๆคือตัดเยอะนะครับเป็นเพราะว่า บูมบอกว่าบาร์บีคิวมันต้องค่อยๆสุกนะถ้าใช้ไฟแรงเลยมันจะสุกแต่ข้างนอกแล้วก็ไหม้นะครับส่วนข้างในมันเป็นเนื้อจระเข้รอให้มันกินสุกทางชิ้นนั่นเองนะครับก็เลยต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับใครที่อยากทำที่บ้านก็ต้องเป็นเมนูประจำเทศกาลใช่ไหมแบบค่อยๆทำเงี้ยไม่ใช่แบบหิวโว้ยอยากจะกินอะไรบาร์บีคิวไหม
ใช่ ก็ผัดเผ็ดผัดเผ็ดได้เลย
เอาไปผัดเผ็ดดีกว่า
ผัดเผ็ดเดี๋ยวแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ผัดเผ็ดต้มจืดผัดกะเพรามึงทำอะไรที่มันเป็นแบบทำเร็วๆไฟแรงๆให้มันจบๆนะ
เผ็ด
อันนี้สุกยังเนี่ยคิดว่า
เจ็บว่าอย่างแล้วจะรอให้มันแห้งเลยพ่อว่าไง
น่าสุกนะมันก็น่าจะสุกเร็วเหมือนเนื้อไก่แหละ
เนื้อไก่ <laughs> เป็นชื่ออะไรกันเนื้อไก่มากกว่า
เขาบอกว่ามันเหมือนเนื้อไก่ไม่ใช่เหรอ
โอเค
ถ้าเราตัดดูแล้วมันเป็น
เหรอ
สีชมพูก็โอเคแล้วมั้ง
ใช่ไหมถ้าเนื้อไก่สีชมพูคือเนื้อไก่ไม่สุกนะครับ ไม่มีละไก่มีเดียมแรไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ไก่มีเดียมแรมึงตบหน้าเชฟได้เลย
ญี่ปุ่นก็มีแต่กูไม่กินคนหนึ่งอะ
นะครับโอเค เอาละตัดมาที่ตรงนี้เลย ความอร่อยกำลังจะเกิดขึ้น
ถูกแล้ว
คุณผู้ชมดู น้ำมันมันไหลติ้ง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 ลงไปเลย พี่บูมแบบอยากกินมากเลยดูหิวจนหน้าดำเลยจริงๆไม่ใช่นะแสงไม่เข้า <laughs> หิวจนหน้าดำโอเคเราต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะนี่บาร์บีคิวพาซ่า เนื้อจระเข้ ดูอันนี้คือสุกอย่างบุม เนี่ยมันเป็นสีขาวแต่ยังมีไอ้อ่อนๆอยู่ในเห็นปะ
มันคือมันนะ
อ๋อนี่คือมันใช่ไหม
น่าจะเป็นมัน
โอเคแต่ถ้ามันดิบมันน่าจะเป็นสีชมพูเหมือนตอนที่มันหั่นมั้ง เกี่ยวไหมกูว่าเกี่ยวนะแล้วก็เราเป็นนักชิมนะแต่กล้องเป็นนักชิมแล้วก็นักบ่นนักวิจารณ์อาหาร ส่วนพ่อครัวก็จะเหนื่อยหน่อยเราเป็นนักบ่น นะครับเอาละตอนนี้
กินได้แล้วล่ะ
ผมจะไปกินก่อน
ลองชุดแรกดูก่อน
เพราะว่าผมว่าน่าจะมีสารพิษ <laughs> มารยาทในการกินอาหารเจ้าของบ้านต้องกินก่อน
เริ่มอยากให้เอ็นก่อนเลยแล้วกัน
ได้เลยไอ้ยมันหมาล่านะระวังเผ็ดนะระวังไอนะ
เห็นไหมกูคนตายเปรต
<laughs> คนใต้กินหมาล่า จับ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 เป็นไง เหงื่อออกเลย
ไม่อร่อยดีนะ
เอาตามความจริงอย่าโกหก
อร่อยดีเพราะว่าเราใส่บาร์บีคิวหม่าล่า
แล้วก็ทาซอสใช่ไหม
เหมือนเคี้ยวไอ้นี่แหละ
อันนี้ผสมกันใช่ไหม
ไอ้อันนี้ส่วนตรงขาใช่ปะอันนี้ที่บูมกินอยู่ส่วนตรงขาไอ้ตรงที่เราหั่นตรงนู้นนะครับไอ้ตรงนั้นน่ะที่มีเอ็นเยอะ
ก็ไม่ได้เหนียวเวอร์นะ อร่อย
ๆจริงจัง
อ่ะ
โอเค นี่นะฮะ
รูปไปกินมัน
<laughs> ลองดูอันนี้คือส่วนเอ็นนะครับอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวขอกินแป๊บ ใครบอกว่าแม่งเหมือนเนื้อไก่อ่ะกูขอค้านเลย นะแม่งไม่เหมือนเนื้อไก่เลยเว้ยส่วนนี้นะ กลิ่นก็ไม่เหมือนนะเป็นเทสใหม่
ที่ว่าเหมือนเนื้อไก่นี่เพราะว่ารูปร่างลักษณะมันหรือเปล่าตอนที่เราแล่ออกมา
ผมว่าสีอ่ะเหมือน แต่รสชาติใครบอกว่าเหมือนเนื้อไก่ผมขอค้านเลยไม่เหมือน
ไม่ใช่นะ
เนื้อไก่ทั้งนี้
อร่อยอยู่นะ
น่าจะเอาไปต้มยำนะ
แม่งไม่รู้สึกรสชาติเหี้ยอะไรเลยนอกจากซอส
<laughs>
กูพูดตรงๆจากใจ
นะ กลิ่นสาบมันก็ไม่มีอ่ะใช่ไหมพ่อกลิ่นสาบไม่มีแต่มันมีเทสของการเคี้ยวเนื้อไก่มันจะแหยะไปเลย
ใช่ใช่
เนื้อไก่จะแหยะไปนะฮะเพราะว่ามัน
มัน
ไม่แน่น
เป็นที่ปีด้วยหรือเปล่าเพราะว่าจระเข้ถ้าอยู่ภายใน2 ปีจะไม่เหม็นสาบจะไม่อะไรเงี้ย
เป็นไปได้เพราะว่านี่มันเป็นจระเข้ที่แบบเลี้ยงฟาร์มนะครับจระเข้ประมาณปี 2-3 ปีนะจะอยู่ประมาณตัวประมาณนี้ นะก็คือถ้ามันกินเต็มที่ก็คือตัวมันจะโตเร็วมาก นะครับแล้วมันเลี้ยงที่เปิดตัวมันก็เลยขยายใหญ่แต่ว่าใครที่บอกว่าจระเข้เหมือนเนื้อไก่อะ ไม่เหมือนเลยแล้วบูมลองกินอันนี้ดีกว่า
ไม่เหมือน
ลองกินตรงที่มันเป็นเนื้อล้วนใช่ไหมตรงนี้เป็นเนื้อล้วนปะ
เนื้อล้วนเนี่ย
นะฮะ อ่ะ เหมือนเนื้อไก่ไหม
ตอนแรกกลิ่นเหมือนเนื้อวัวเลย
ไอ้เหี้ยทำไมมันเปลี่ยนรสชาติวะ
อร่อยอ่ะ
ใช่ไหม
อร่อยมากเลยอันเนี้ย
ไอ้ตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าใครที่ชอบเคี้ยวเนื้อแบบเอ็นตุ๋นนะพวกที่แบบกินก๋วยเตี๋ยวเอ็นตุ๋นไอ้ตรงเนี้ยดีมากนะครับแล้วก็ไม่ใช่เนื้อไก่ที่ใครบอกว่าแม่งรสชาติเหมือนไก่เว้ยมึงมั่วละแสดงว่ามึงบอกต่อกันมาเว้ยเชี่ย
เนื้อ ทำสเต็กได้เลยเนี่ยบูม
นั่นดิ
อ่ะเดี๋ยวพ่อลองกินอันนี้พ่อกินยัง
กินไปแล้ว
กินแล้ว
พ่อบอกว่ารสชาติเนี่ยเอาไปทำสเต็กได้
เหมือนเนื้อวัว กินแล้วก็เหมือนเนื้อวัวทำสเต็กได้เลยเนี่ย
เห็นไหม
เฮ้ยเหมือนจริง
ก็กูบอกแล้วกินมันเหมือนเนื้อวัวไอ้เหี้ยทำไมมันถึงออกมาเป็นเนื้อวัววะ
เออ
กูมีคำแรกเลยบอกเหมือนเนื้อวัวไง
เขาเลี้ยงมันด้วยอะไรตัวนี้
ไอ อันนี้ส่วนไหนเนี่ยที่เอามาทั้งชิ้นเลยเนี่ยหางปะ
เออใช่หางประมาณนี้ กูแล่เอามาแล้วก็ ทาแค่ซอสบาร์บีคิวแล้วย่างเลยมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้
เฮ้ย make sense
รู้เรื่องนะ
<laughs> มันทำสเต็กได้
มันอร่อยกว่าบาร์บีคิวอีกนะ
เมื่อมันอร่อยกว่าหมูผมกล้าพูดเลยอร่อยกว่าหมู
ใช่แน่นอน
อร่อยกว่าสเต็กไก่เว้ย make sense นะครับแล้วก็กลิ่นคาวไม่มีเป็นเพราะว่ามันเราคือไอ้จระเข้ตัวนี้มันสดมากก็คือเขาสังหารปั๊บใช่ป่ะเขาเอาหนังออกแล้วเขาส่งมาเลย กลิ่นคาวมันก็เลยไม่ได้แบบอยู่ในตู้แช่ตามตลาดอะไรพวกนี้นะครับคือกล้าพูดได้เลยว่าเฮ้ยอร่อยจริงนะครับแล้วก็ใครที่บอกเหมือนเนื้อไก่ไม่เหมือนเลยสักนิดนะครับคุณผู้ชมครับไม่เหมือนเลยเนาะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกลิ่นก็ไม่ใช่
กูกินไก่บ่อยมากกูว่ามันไม่ใช่
ผมก็กินไก่ทุกวันเลยครับโอเค แปลก เอาล่ะคุณผู้ชม และนี่คือความอร่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการเอาเนื้อส่วนหาง มาทำเป็นสเต็กนะครับตอนแรกชิ้นแรกเนี่ยที่บูมเอาให้กินใช่ไหม คือไม่คิดว่ามันจะออกมาอร่อย <laughs> แล้วมันออกมาอร่อยเกินคาดอันนี้เน้นย้ำอีกรอบนะครับว่าเนื้อจระเข้ไม่เหมือนเนื้อไก่เลยสักนิดไม่เหมือนเนื้อหมูด้วยเพียงแค่ว่าสี มันเหมือนไก่ใช่ไหมพ่อ
รูปลักษณ์มันเฉย
รูปลักษณ์ของเนื้อมันเหมือนไก่แต่รสชาติไม่ได้เหมือนไก่นะครับแล้วผลที่ออกมาคืออะไรบูมอร่อยมาก แล้วก็ มีความเหนียวว่ามันเหมือนเนื้อวัวเลยนะครับคือมันเกือบจะเท่าเนื้อวัวนะครับแต่ว่า มันมีเทสที่แบบกรุบกรับกรุบกรับให้เราได้เคี้ยวอ่ะไม่ใช่เนื้อไก่แข็งๆใช่ไหมพ่อเนื้อไก่
มันไม่ได้เหนียวเหนียวซะทีเดียวนะมันเหนียวแต่มันนุ่มอ่ะ มันนุ่ม
มันเหนียวนุ่มแล้วก็ได้เคี้ยวนะครับโดยเฉพาะไอ้ส่วนที่มันอยู่ตรงขาไอ้ส่วนตรงนั้นน่ะ เอามาย่างเสียบไม้นี่คือมันได้เคี้ยวเลยนะครับคุณผู้ชมครับอร่อยมากนะครับและนี่คือ
เวลาย่าง
รสชาติอีกครั้งนะครับนี่เห็นไหมถ้าเป็นหมูใช่ไหมพ่อมันจะแข็งตรงเบ๊ะใช่ไหมหมูจะแข็งเป๊ะเป็นชิ้นๆนะครับแต่ว่าอันนี้คือมันจะมีความอ่อนนุ่มของมันนะครับเหมือนกับว่าเป็นหมูหมักเลย
ใช่ใช่ เด้งดึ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 ง
เหมือนเป็นหมูที่หมักมานะครับแต่ว่ามันไม่ได้หมักเว้ยคือธรรมชาติของเนื้อจระเข้มันแบบมันจะมีความอ่อนนุ่มมากกว่าหมูแต่ว่าความอร่อยของมันเนี่ย
อืมอร่อย
อร่อยจริง
อืม
<laughs> คือบูมบอกว่าอร่อยคือมันอร่อยจริงๆนะครับไม่ใช่แบบ จ้างมาแล้วก็อร่อยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็เป็นอะไรที่ถ้าคุณผู้ชมไม่รังเกียจตัวมันนะจริงๆคือถ้าเราสั่งจากฟาร์มเราสามารถ ขอให้เขาสับมาเลยได้นะครับเพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันเพื่อคอนเทนต์เราก็เลยขอฟาร์มว่าพี่เดี๋ยวผมลองสับเองก็ได้ <laughs> ก็คือเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่พ่อและบูมได้หั่นเนื้อจระเข้เป็นๆแบบนี้นะครับก็นี่นะฮะ ก็ยังเหลืออีก2ชิ้น อันนี้เดี๋ยวเจมขอแล้วกัน
ถ้าใครอยากกินแล้วกลัวๆเนี่ยคิดเลย คิดว่าเรากินไดโนเสาร์อะ
เขียวเลย
แล้วมันจะอร่อย
<laughs> กินไดโนเสาร์แล้วอร่อย
บางคนกลัวจระเข้หรือว่าดูตัวมันแล้วมันน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ย
คือหัวมันน่ากลัวจริงนะครับเพราะว่ามันมาพร้อมกับลูกตาเลยคุณผู้ชมเห็นไหม
แต่กูเชื่อว่าพอหั่นมาเป็นบ้องๆแล้วไม่มีใครกลัวมันแล้วล่ะ
อ๋อจริงๆถ้าเห็นแค่ไอ้ตรงหั่นมานะครับ
หั่นมาแล้วก็ใส่แพ็คแล้วก็แรปพลาสติกดูดิโอ้น่ากินละ
ใช่เหมือนเนื้อปลาสีมันเหมือนเนื้อปลานะครับแล้วก็หางมันเหมือนไอ้ต้นว่านหางจระเข้คุณผู้ชมเห็นไหมไอ้ต้นว่านหางจระเข้เขาเรียกว่าหางจระเข้ไงมันเหมือนกับว่านหางจระเข้เลยนะครับ
กูถึงบอกว่าตอนที่กูกินครั้งแรกมันผัดเผ็ดมากูยังไม่รู้เลยเป็นรสอะไร ก็ใช่ไงเนี่ยเพราะประการนี้แหละใช่ไหมส้ม
เจ้าอร่อยจนแมวมาอย่างนั้นเลยเจ้า โอเคครับก็สำหรับวันนี้ครับขอบพระคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณเชฟบูมเด้งนมเลยเด้งนม <laughs> ยังเด้งไม่ได้นะครับขอบคุณพ่อตาขาโหดด้วยนะครับวันนี้ก็มาช่วยกันทำเมนูนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเนื้อของมันเอามาทำได้หลายแบบมากไม่ว่าจะเป็นบาร์บีคิวแต่ผมว่าบาร์บีคิวเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับผมว่าหม่าล่าเนี่ยกำลังดีถ้าใครชอบเผ็ดนะ
เดี๋ยวลอง เดี๋ยวว่างก่อนวันไหนว่างเดี๋ยวจะลองทำเป็นกับข้าวดู
ลองแบบเขาบอกว่ามีผัดเผ็ดใช่ไหมผัดเผ็ดจระเข้เขาบอกว่าพอได้
เดี๋ยววันหน้าผัดเผ็ดลองผัดเผ็ดดูมั่งว่ามันจะออกมายังไง
นะครับส่วน <laughs> ไอ้คนนู้น <laughs> มันติดใจ <laughs> มันติดใจ ไอ้บูมคือไอ้บูมเนี่ยมันบอกว่ามันเนี่ยตัวมันนะครับมันของจระเข้แล้วก็เอ็นมันเนี่ยมันเคี้ยวได้คุณผู้ชมเข้าใจใช่ปะมันไม่ได้แบบเหนียวจนเป็นเนื้อวัวที่แบบเคี้ยวอยู่ในปากปั๊บแล้วต้องถุยทิ้งอ่ะ ใช่ไหมคือเนื้อวัวมันจะเคี้ยวอยู่ในปากเสร็จปั๊บถ้าอันไหนที่มันเป็นเอ็นที่ห่วยแตกเราต้องถุยทิ้งเว้ยนะครับแต่อันเนี้ยมันกินได้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นอะไรที่แปลกนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปแนะนำว่าถ้าใครยังมีโอกาสช่วงนี้นะแล้วก็ไม่ได้รังเกียจภาพลักษณ์ของไอตัวจระเข้เนี่ยลองสั่งจากฟาร์มมากินกันดูนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองน้องๆไปบอกพ่อแม่ก็ได้ว่าพ่อแม่ลองซื้อมาดูนะครับก็ก่อนที่มันจะราคาขึ้นเพราะว่าคุณผู้ชมต้องเข้าใจว่ากว่ามันจะโตเนี่ยมันต้องเลี้ยง2ปีนะครับแล้วก็ถ้ามันขายจนหมดตลาด ราคามันก็ต้องขึ้นถูกไหม ของพวกนี้มันต้องเลี้ยงมันต้องมีระยะเวลาเติบโตนะครับถ้ามันฮิตเมื่อไหร่เนี่ยราคามันจะขึ้น
ตอนนี้นี่ยังซื้อบ้านเดียวซื้อมากินได้ตัวหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
แต่ว่าถ้าต่อไปราคามันขยับขึ้นไปอีกเนี่ยต้องได้หารกับข้างบ้าน
เออจริงเนี่ยเพราะว่าถ้าสมมติมันมีอยู่ๆมันฮิตขึ้นมาเอาจระเข้ไปทำจระเข้หันหมุนหมุนหมุนแล้วมันอร่อยคนแม่งฮิตอย่างเงี้ย เนื้อจระเข้จะขึ้นแพงกว่านี้นะครับตอนนี้ยังกิโลละ 80-90 บาทนะครับอย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับโอเคครับคุณผู้ชมแล้วสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะจัดการให้หมดอร่อยจริงๆนะครับไม่ได้โกหกนะครับพูดด้วยหัวใจเลยไอ้บูมไม่หยุด <laughs> ไอ้บูมยังไม่หยุดนี่จะลองเอาอะไรมากินต่อ
ต้องเอานิ้วใส่ไปนะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาปิดคลิปตัวนี้แล้วกันก็วันนี้ขอบคุณอีกรอบนะครับบูมครับขอบคุณครับ
ครับ
แน่แล้วก็อันนี้คล้ายๆกับตีนหมูเนี่ยไหนลองชูดิใบโบกมือบ๊ายบายพี่หน่อยดิ
บ๊ายบาย
หมายถึงตีนมัน <laughs> ดูดิแม่งเชื่อแม่งตีนแม่งดำปีเลยกูเข้าใจ
มีความหื่นด้วย
เย้ แน่กูเข้าใจแล้วทำไมคนถึงรังเกียจเคสเรานี้ไปก่อนนะบูมนะ
ครับ
เดี๋ยวบูมจะทำอะไรอีกนะ อันนี้
ก็ไว้เดี๋ยวให้ผัดเผ็ดกินนั่นแหละยังไม่ได้กินข้าวเดียว
อ๋อนี่ทำไว้ทับ อ๋อโอเคครับบ๊ายบายครับแน่อันนี้เนื้อมันนะครับเจ้า จะเหมือนเนื้อไก่จริงนะ เนี่ยสีเหมือนเนื้อไก่เลยแต่รสชาติไม่เห็นเหมือนไก่เลยวะ